มาสวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 15 พฤษภาคม 66นะครับ มา เปิดผึ้งโพรงครับผม มากินกันสดๆนะครับ นี่ครับผม ผึ้งครับ เดี๋ยว จะมาลองกินกันสดๆนะครับ
ไม่แพ้ไม่เป็นไร
หวานเจี๊ยบครับผม แท้อยู่ครับ ชิมดูแล้วครับ ก็มีหมวกกันนะครับ ผึ้งรังนี้ไม่ค่อยดุนะครับ
ไม่ ตอนเรา
หวานมากครับผม จำครับดูครับผม อร่อยมากนะครับ
อะไรสดนี่
ผึ้งของเราเป็นผึ้งป่าแท้ 100% นะครับ เนี่ยผมรังใหญ่มากนะครับ